ชาล้านหนึ่งสวัสดีสายๆวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ 11 โมงเช้านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แม่อ้อได้เตรียมของเข้าไปในรถแล้วนะครับ แล้วก็ รถชาล้านหนึ่งก็พร้อมที่จะ ออกตลาดวังน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้ชาไทย แล้วก็เมนูของชาล้านหนึ่งทุกเมนู แล้วก็ไข่มุก 12 กิโลจะหมดกี่โมงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำแข็งก่อนนะครับ ตอนนี้ลงไปก่อน2กระสอบนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยสั่งเขาอีกทีนึง เป้าหมายของเราก็คืออย่างน้อยน้ำแข็งต้อง6กระสอบนะครับวันนี้ สู้ๆ ตอนนี้ 11:49 นะครับเพื่อนๆก็มาถึงตลาดวังน้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมมาถึงก่อนนะแม่อ้อยังไม่มาถึงนะครับ ทีนี้ผมก็จะมันทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าของอยู่กับแม่อ้อ แต่อย่างน้อยเราก็มาถึงก่อน เพราะว่าเราขับช้านะครับ เดี๋ยวแม่อ้อคงมาถึงนะ โอเค เดี๋ยวเรารอแม่อ้อแล้วก็มาจัดร้านกันนะครับ โอ้โห สวยมากเลยอะ ตอนนี้เที่ยง 47 แล้วนะครับ จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ลูกค้าก็ทยอย มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วอยู่ ใช่ไหม อากาศก็ไม่ได้ร้อนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ก็ร้อนเหมือนเดิม วันนี้เรามี ถุงซีลด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ไง ใครจะเอากลับบ้านก็หยิบไปได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ ตั้งร้านเสร็จยังครับ
ยังไม่ดังเลย แล้ววันธรรมดาไปขายที่ไหน
อ๋อแฟนเขาขายแถวหน้าหมู่บ้านครับ พอดีผมทำงาน วันมาขับมาให้ได้เฉพาะวันอาทิตย์ <laughs> ครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวแม่ค้าก็คงจะทยอยมาตั้งร้านกันนะครับ ก็จะเริ่มวุ่นวายขึ้นนะครับตอนนี้ พี่เติ้ลใครกินชาไต้หวัน
ของหนูครับ
ตรงไหนอันนั้นล่ะ
อันนั้นของพ่อครับ
ของพ่ออ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ50 บาทครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนๆตอนนี้เวลาบ่าย 2:36นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้าครับกำลังจะ มาเตรียมตัวตั้งร้านนะเพื่อนๆดูดิโอ้รถเยอะมากๆเลย คือพ่อค้าแม่ค้าก่อน โอ้ โห เยอะมาก นี่ครับเพื่อนๆส้มตำส้มตำ อยู่ตอนนี้แหละ ส้มตำหน่อยครับตำปูปลาร้า เอาเผ็ดกลางๆ
เปรี้ยวหวานนะคะ
ออกแบบอีสานอีสานได้ไหม
นัวเหรอพี่
ใช่ใช่
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ไม่ใส่ นี่ครับ ตำบักฮุงบ่ใส่น้ำตาล
มาร้านหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใส่มุกตักมุกก่อนได้เลยนะ
ชอบมากเลยทรงผมเนี่ย สุดยอดเลย ปึ๊บได้แล้วครับ หยิบหลอดยาวได้เลยนะครับ
มีมุกหยิบหลอดมุกนะคะ เดี๋ยวดูดไม่ขึ้นนะ ขยะทิ้งข้างนอกได้เลยจ้า
แก้วเท่าไหร่คะ
มีแก้วละ25 บาท35 บาทจ้าฟรี
ขอบคุณครับ
เอาอะไรดีคะ คะใส่มุกไหมถ้าใส่มุกตักมุกเองได้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับ <laughs> เปิดเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าอร่อย
เสียบเลยไหมครับ เพื่อนๆตอนนี้ก็บ่าย3 โมงแล้วนะครับโอ้บ่าย3 โมงแล้วบอมไฟมายัง ไฟมาแล้วขอพี่เขาเสียบไฟหน่อยด้วย รอไฟมาแล้วเสียบแล้วใช่ไหมครับ โอเคเพื่อนๆบ่าย3 โมงแล้วนะครับก็เรื่อยๆอยู่นะครับ มาเรียนกี่คนครับ
เรียนคนเดียวอะค่ะ
คนเดียว 2,500
เรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียนคนเดียวครับ
ไม่จ้ะ
ครับผมเสียบแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ระวังนะลูกระวังระวังระวัง คุณหนึ่งเป็นตัวอย่างคนสู้ชีวิตจริงๆครับผมติดตามคุณหนึ่งช่วงที่เลิกขายหอยโคกอ๋อ แล้วมาขายชาไทยช่วงที่ผมป่วยเป็นมะเร็งดูคุณหนึ่งกับคุณอ้อทำให้ฮึดสู้โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับดีใจที่เราสองคนมีโอกาสได้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณชลินนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้เราจะมีแผนก
มาแล้วจ้า
ตีฟองนม
จ่ายรวมหรือแยกคะ รวมเลย3แก้ว75ทอน 25 บาท
75 บาททอน 25 บาท นี่นะครับ ขอบคุณครับ
ละ25 บาทจ้า
เพื่อนๆตอนนี้ 7:49 แล้วนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆเลยเพื่อนดูดิ คนเยอะมากเลยเนี่ย โอ้แล้วก็หน้าร้านของเราก็ ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆนะดูดิครับ เดี๋ยวเราไปช่วยแม่ค้าก่อน <laughs> ออกมานานไม่ได้ ฮะ เหลืออีกถุงใหญ่ถุงนึง
สแกนจ่ายมีจ้า
พอไหมครับไข่มุกอีกไหม อย่าให้อันนี้หล่นนะ
เหลืออีกใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีกถุงนึงใช่ใช่ กี่แก้วครับแก้วเดียวนะครับ25ทอน25ครับ ได้ไหมครับขอบคุณครับมุกครับ25 บาทขอบคุณมากครับ ได้หลอดยังครับ ใคร ฮะ
ชามะนาวแยกน้ำ
เหรอจำได้เหรอ เพื่อนๆตอนนี้ 6:30นะครับตอนนี้ 6:30เมนูหลายๆเมนูก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ขอน้ำแข็งมากี่กระสอบ
ฮะขอน้ำแข็งหนึ่งกระสอบเหรอ
ทันไหม
เดี๋ยว
ชามะนาวแยกน้ำ
เอาถุงหนึ่งใช่ไหมสอบหนึ่งเนาะ
ถุงเดียวสอบเดียว
ได้ไหมเนาะ เพราะว่ามันเลยเวลาเขาไปแล้วไง
เอาลองดูได้ไหม
ถ้าไม่ได้ต้องไปแบกเอาให้ไปแบกไหมล่ะ เอาไหม
แล้วแต่ว่าจะแบกก็ไม่แบก
แบกได้อยู่แล้ว
ก็ ปิดร้าน
สวัสดีครับพี่ส่งสักกระสอบได้ไหม กระสอบหนึ่งครับ ครับขอบคุณครับโอ้ร้านนี้ดีเว้ย ครับผม6 แก้ว
พี่เอาอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหนหมดไม่หมด
นี่นะครับปึ๊บ
ชาไทยมีชามะนาว
นั้นได้หลอดยังครับอันนี้เปลี่ยนเป็นหลอดแบบนี้ไหม เปลี่ยนไหม เราจะได้ถือง่ายๆครับตอนแรกนึกว่ามาหลายคนโอ้โหมาคนเดียวเอา
สวัสดีครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
แก้ว
อ๋อ ผมเปลี่ยนให้
โอ้ยกาแฟเต็มแล้วพี่
ครับ
เราคุยกันใหม่
โอ้ยโทษโทษโดนแก้มเลยอ่ะ125
มาต้องแกล้งด้วย
เป็น150ทอน
เคลียร์กระบะออกให้นะคะ
ทอน50นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาหมด
<laughs> ครับผม เพื่อนๆตอนนี้ 6:57 แล้วนะครับ นี่ หมดแล้วหมดทุกเมนูเลย ดูนะครับหมดทุกเมนูแล้วเด้อนี่ ต่อไปก็จะเก็บของกลับนะเพื่อนๆต่อไปผมก็จะเก็บของกลับแล้วต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชาล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชาล้านหนึ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย